สวัสดีค่ะ พี่สาวนียิ้มแพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่มดค่ะ ปัจจุบันพี่มดทำงานอยู่ที่บริษัทโตโยต้าฉะเชิงเทราผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ รู้จักบ้านมะนาได้อย่างไรคือเพื่อนแนะนำมาค่ะ บ้านของพี่มดมันไกลแล้วก็คิดจะหาบ้านใหม่ ดูแล้วมันสะดวกกับการที่พี่ไปทำงาน พี่ขับรถไปทำงานเอง ก็ใช้เวลาถ้ารถไม่ติดก็ไม่ถึง10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ มันใกล้ ไม่ยากเลยค่ะ พี่มดไปทำเรื่องกู้ที่ธนาคารประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆก็รู้ผลแล้วค่ะ มันดีกว่าที่เก่ามาก พี่ยอมรับว่ามันดี พี่มีความสุข พี่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้พี่มีความสุขนะคะ
บ้านวนา ผ่อนน้อยแต่สุขนานในบ้านหลังใหม่